3 ทักษะจำเป็นสู่การเป็น แอร์ Private Jet ระดับโลก ทักษะที่ 1 การสื่อสารระดับสูง ไม่ใช่ว่าจะต้องพูดได้หลายภาษานะคะ แต่การสื่อสารนั้นจะต้องเข้าใจถึงวัฒนธรรม และสื่อสารอย่างมีไหวพริบกับ VIP ระดับโลกค่ะ ทักษะที่ 2 ความยืดหยุ่น พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงแผนการเดินทางแบบกระทันหันได้ตลอดเวลาค่ะ ทักษะที่ 3 การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าระดับมืออาชีพค่ะ พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ ตั้งแต่ความต้องการพิเศษไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหาร เครื่องดื่ม หรือแม้กระทั่งข้าวของเครื่องใช้บนเครื่องที่ VIP ต้องการค่ะ 3 ทักษะนี้คือกุญแจสำคัญสู่การเป็น แอร์ Private Jet ระดับโลก ที่ Private Jet Angel Academy เราพร้อมเสริมสร้างทักษะเหล่านี้ให้คุณอย่างเข้มข้น ยกระดับตัวเองสู่อาชีพ แอร์ Private Jet กับ Pre-Screen Class 1 ชั่วโมงกับครูยิ้ม ที่จะประเมินศักยภาพ เพิ่มความมั่นใจและรับข้อมูลเชิงลึก สนใจหรือมีคำถามทัก inbox เข้ามาเลยค่ะ